สวัสดีครับ วันนี้นะครับ เราจะอยู่กับโปรแกรม Google Sheet นะครับ ก็จะมีเทคนิคหนึ่งนะครับ แสดงรูปแบบ format ของตัวเซลล์เนี่ยนะครับ ตามเงื่อนไขนะครับ ก็คือ เราจะแสดงผลว่ากำไรหรือขาดทุนอยู่ในตอนนี้นะครับ เช่นตอนนี้นะครับผมทำนะครับเซลล์ตรงนี้นะครับ3เซลล์นี้จะเป็นรายรับนะครับ เป็นค่าสมมตินะครับ แล้วก็3เซลล์นี้จะเป็นรายจ่ายนะครับ เดี๋ยวเราก็จะเขียนโปรแกรมคำนวณดูว่ารายรับ เอารายรับลบกับรายจ่ายนะครับ สมมตินะครับ รายการนี้นะครับ ก็จะมีรายรับทั้งหมด4รายการนะครับ ก็รายรับละ1,000 1,500 1,200 1,400 1,050อาจจะเป็นร้านค้าออนไลน์ครับ นี้เป็นรายจ่ายนะครับ อาจจะเป็นใบแจ้งหนี้หรืออะไรสักอย่างครับ เป็นรายจ่าย x x y y ครับ เป็นรายจ่าย 1,000 2,000 1,000 นี้ครับ ตรงนี้นะครับ ทีนี้เราจะทำตรงนี้นะครับ อีก3อันนะครับลำดับจริงๆลำดับตรงนี้ไม่ต้องก็ได้นะครับตรงนี้ผมใส่ไว้ขั้นมันจะได้ดูไม่งงครับลำดับนะครับวันนี้ก็รายการนะครับ แล้วก็จำนวนนะครับ รายการนี้ก็จะเป็นรวมรายรับ ตรงนี้ก็จะเป็นรวมรายจ่ายนะครับ แล้วก็อันนี้ก็คือคงเหลือนะครับ นี้ตรงนี้รวมรายรับเราทำไงนะเราก็พิมพ์สูตรเข้าไปนะครับ ใส่เข้ามาเท่ากับวงเล็บเปิดนะครับ เราจะรวมเซลล์นี้นะครับ C2 ถึง C5 แล้วก็พิมพ์ไป C2 นะครับ แล้วก็โคลอน C5 แล้ววงเล็บปิดนะครับปึ๊บอันนี้น่าจะลืม sum นะ sum ด้วย sum C2 ถึง C5 แบบนี้นะครับ แล้ว enter นะครับ รายรับอยู่ที่ 5,600 นะครับ สมมติอันนี้อีกอันหนึ่งนะครับ ก็เป็นรายจ่ายนะครับ ก็จะเป็น sum วงเล็บเปิดนะครับ F2 นะครับ ก็คือคอลัมน์นี้นะครับ คอลัมน์ที่ตรงนี้ F2 ถึง F4 วงเล็บปิด enter รายรับ 5,000 รายจ่าย 4,000 ตรงนี้ครับ คงเหลือก็คือเอารายรับกับรายจ่ายนี้มาลบกันนะครับ ก็เท่ากับ ตรงนี้จะเป็นเซลล์ I2 นะครับ ก็จะเป็น I2 นะครับ ลบกับ I3 นะครับ ปึ๊บ เงินคงเหลือ 1,690 บาทนะครับ ทีนี้เราจะให้เงินคงเหลือเนี่ย ถ้าเงินคงเหลือเนี่ยมันมากกว่า0เราจะให้เป็นสีเขียว ถ้าคงเหลือน้อยกว่า0ให้เป็นสีแดงนะครับ เราต้องใส่ code อะไรไหมไม่ต้องนะครับ ก็แค่คลิกขวา แล้วก็ มาที่อันสุดท้ายครับ ดูการดำเนินการเพิ่มเติมสำหรับเซลล์นะครับ อันนี้สำหรับเมนูภาษาไทยครับ เมนูภาษาอังกฤษก็ จะอยู่ตำแหน่งนี้ครับ ก็จะ ไปตรงนี้ครับ การจัดรูปแบบตามเงื่อนไข นะครับ ก็จะเป็น condition format หรือยังไงเนี่ยถ้าผมจำไม่ผิดนะครับ ใช้กับช่วง i4 นะครับ ตรงนี้นะครับ ค่าเริ่มต้น ค่าเริ่มต้น อันนี้น่าจะเคยเล่นมาก่อน มันเลยเป็นสีเขียวครับเอาแบบนี้ จะเกิดอะไรขึ้นนะครับ ก็กดการรูปแบบนะครับ จัดรูปแบบเซลล์ถ้าหากนี่ถ้าหากอะไร มากกว่า นะครับ มากกว่า0มากกว่า0เราจะให้ตัวหนังสือเป็นสีแดง ไม่สิต้องเป็นสีเขียว ปึ๊บแล้วก็ background เป็นสีฟ้าแบบเมื่อกี้ก็ได้นะครับ ทีนี้เลยไม่เห็นเลยสีดำแล้วกัน เอาเป็นว่า ลองสีเขียวเข้มๆนะครับ แล้วก็กดเสร็จสิ้น นะครับ แล้วทีนี้เราจะอีกเงื่อนไขหนึ่งเราก็กดนำมันก็มีให้กดเพิ่มกดเพิ่มได้กดเพิ่มนะครับ ก็รูปแบบเซลล์น้อยกว่า ค่าเท่ากับ0นะครับ เราให้แสดงตัวหนังสือเป็นตัวหนังสือสีแดงนะครับ พื้นอาจจะเป็นสี อะไรดีสีเทาๆหมองหม่นหน่อยครับเสร็จสิ้น นะครับ ตอนนี้มี2เงื่อนไขเรามาเพิ่มดูเราไปเพิ่มรายตรงนี้เป็น 2,000 ยังนะครับต้อง 2,000 ลองเพิ่มนะครับให้รายจ่าย 6,000 นะครับ พอรายจ่าย 6,000 นะครับ ตรงนี้เขาก็จะเปลี่ยนแปลงโดยอัตโนมัตินะครับเป็นสีแดงนะครับให้เราเห็นนะครับ เราไม่ต้องเขียน code อะไรเลยนะครับหรือถ้าใครอยากจะให้เขียน code ก็เขียนเพิ่มตรงนี้ก็ได้ครับว่า if แล้วก็ค่าอะไรเงี้ยครับแต่แบบนี้ดีกว่าแบบนี้ดูง่ายกว่าคือเราเปิดมาปุ๊บ เราเห็นเลย บัญชีตัวแดงนะครับก็ไปเพิ่มรายรับ อะไรแบบนี้นะครับ อันนี้ก็จะเป็นทริคในการใช้ Google Sheet นะครับให้มีประสิทธิภาพ เพิ่มมากขึ้นนะครับลองเอาไปปรับใช้ในงานของตัวเองดูนะครับ หรือทำบัญชี ครัวเรือนของตัวเองนะครับ ขอบคุณมากครับ